ครอบครัว เดี๋ยวลูกมาเข้าโรงเรียนก็ใกล้เลย
อยู่ใกล้ เข้าโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆเขา เข้ามา
สบายเลย
แล้วก็เอามา
นี่เป็นเส้นทางเข้ามาสวนเนาะ พี่น้อง สวนทุเรียนเนาะอยู่ภาคใต้ จังหวัด สุราษฎร์ธานีพี่น้อง จะเป็นสวนทุเรียนเนาะหลายสวนครับผมพี่น้องมื้อนี้ผมได้มา เที่ยวพี่น้องมาหาอ้ายอยู่งานสวนเนาะก็เลย มีโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมนำกันพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันแตกต่างกันบ่ แต่ละที่แต่ละหม่องเนาะ แต่สำหรับบ่าววินแล้ว
ไก่ป่า
แถวนี้ถือว่าโอเคนะพี่น้อง
แมงไก่บ้านนะไก่ป่า
อยู่แบบเป็นกันเองอันนี้ก็สิเป็นไก่แจ้เนาะแบบว่าเขาผสมพันธุ์มาพี่น้อง
แล้วมันมาแต่ภูเขา
มันยังบ่แม่นไก่ป่าไก่ป่าแท้ไรนี่
มันลงมาจากภูเขา
เออไก่เขาผสมพันธุ์ มันเป็นสินะพี่น้อง ธรรมชาติบรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ นี่สิเป็นสวนยางเนาะพี่น้องเนาะ สำบายพี่น้องอุดมสมบูรณ์พี่น้อง อืมต้นยางนี่ ไปกับ เฮียตี้กับ ไปกับ มากับเฮียตี้กับเจเนา พร้อมกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศดีบ่พี่น้อง เพิ่นพามาเลาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่สิเป็นภูเขาเนาะ
เฮ็ดเวียกแล้วแล้ว
ธรรมชาติพี่น้อง อยากให้ต้นนมกอน้ำไม้เนาะ ให้พี่น้องรับชมคลิปนี้ไปนำกันพี่น้อง
อยู่ห้องเจ๊นะ
ฮะ อายเขาเลย
ไปก็ ก็เลยไป
ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องรับชมเนี่ยเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าผู้ใด อยากอยู่ธรรมชาติอยากเบิ่งแบบเกี่ยวกับบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะให้เข้ามาเบิ่งช่องวินบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ อืม
วันเอาฮอดแล้วนะ
นี่สิเป็นบรรยากาศที่ไป ทางเข้าสวนพี่น้องบรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องเลย
บ้านไปลอง
อยู่จังหวัดอันนะอยู่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะพี่น้อง นี่ต้นทุเรียนเนาะ บาดพี่น้องต้นทุเรียนเบาวินฮะแต่เห็นพี่น้องแต่เกิดมา บ่เคยได้สัมผัสต้นทุเรียน บาดงามลีพี่น้อง นี่ก็จะเป็นภูเขาเนาะ รอบๆข้างก็จะมีสวนยางพี่น้องเลย ต้นยางต้นปาล์ม มีหลากหลายเนาะ บรรยากาศ ถือว่า สถานที่ท่องเที่ยวนะแถวนี้ติดทะเลเนาะ
ทะเลอยู่บุญภูอัน
อ่า
ตก
เพราะว่าอยู่แถวนี้มันติดกับทะเลแล้วบัดนี้
<laughs> น้ำตก
ชาวต่างชาตินี่ซื้อ นิยมเที่ยวได้แถวนี้ ชาวฝรั่งนะ
โคตรวันเอา
เออมาเที่ยว มารับชมบรรยากาศพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหัวหน้า เสียตีกับเจ๊เน่าพี่น้อง เพิ่นมารับชม ไปนำกันถือกันพี่น้องเลย คล้ายๆกันกับบ่าวแม็กสาวพรพี่น้อง
นี่ทุเรียนเขา
สาวแม็กก็ได้ลูกแล้วบ่าวแม็กก็ได้สาวพรก็ได้ละ
นี่ทุเรียนเขา
นี่ทุเรียนเพิ่นพี่น้องงามขนาดเลย
เดี๋ยว
ใบบักใหญ่พี่น้องโอ้
มากระดอง
อันนี้ว่าชวนชวนเจ้า
เออ
โอ้
จุด
เอาค่อยเฮ็ดนำเป็นยัง โอ้ทุเรียนงามเด้อพี่น้องเด้อนี่ สมพอเพิ่น อยู่ได้ต้นทุเรียนเพิ่นโอเคพี่น้อง ว้าตัวสวนทุเรียนหัวหน้าเลนอันน่ะเสียตีเพิ่น นี่ สิฮอดแล้วเดี๋ยวเบาวินสิ จับกล่องดีๆให้พี่น้องเบิ่งเห็นนำกันพี่น้องกับบรรยากาศอยู่สวน ปักใต้เนาะมันก็บ่เป็นตาย้านคือเฮาคิดนะพี่น้องถ้าเฮามาฮอดแล้ว นี่รอบๆข้างเพิ่นก็สิมีกระต๊อบพี่น้อง ไว้ให้นอนเล่นหรือว่าชมวิวนอนเบิ่งต้นทุเรียนเนาะพี่น้อง มองนั่งกินข้าวกินน้ำเนาะเวลาเฮ็ดเวียกตัดหญ้าเรียบร้อยเฮาสิมานั่งพักอยู่นี่ มันก็บ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่ามันเย็นดีพี่น้องมันกระต๊อบน้อยๆเนาะ พอดีเหมาะอยู่กับครอบครัวพี่น้องเอ้ย
นี่
งามบ่
งามได้หัวหน้า
ไม่มาสุด
สวนมอโตยูกับตัวนี้อันไหนสวยงาม
อื ม
พูด
โอ้สวนนี้โอเคมีอันนั้นคันเบ็ดพร้อมเนาะแสดงว่าแถวนี้มีปลาด้วยนี่
ไม่บอก
เยอะแยะ
ปลาทุเรียนเพิ่นพี่น้อง
เบ็ด
ทุเรียนงามเลยนี่ใบบักใหญ่เลยพี่น้อง จากเดือนนึงจะเอาลงมานี่
ห้าบ่
ปลาพี่น้องทุเรียนเพิ่น มื้อนี้กับบ่าววินมาถ่ายต้นทุเรียน ให้พี่น้องรับชมเนาะ ที่พี่น้องอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในกทมเนาะยังบ่เคยรับชมต้นทุเรียนแบบ เฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพ ยังบ่เคยมาแบบต่างจังหวัดเนาะอืมนอกพื้นที่ก็เลยบ่าววินก็เลยมีโอกาสให้พี่น้องได้รับชมนำกันพี่น้องเบิ่ง แต่เกิดมาบ่าววินบ่เคยได้ เห็นต้นทุเรียนเนาะ ปาดตัวพี่น้อง แต่ละต้นพี่น้องแบบว่าบอกได้เลยว่า ป้า
อาจารย์นะอาจารย์
อืมถือว่าสุดฝีมืออะคนที่เฮ็ดนี่ ถือว่าฝีมือดีอะ มันบ่มีแบบว่าใบไม้นี่บ่มีแบบ ที่แบบว่าคือคล้ายๆกับแมง แมงกินน่ะนะบ่มีเลยพี่น้อง แบบว่าหนาปึ๊บๆเลย อืม เวลาเราส่องแสงแดดเนาะมันก็สิบ่สอดเลยนะพี่น้อง แบบหนาเลยนะ
ใบเงาเว็บ
ใบเงาแบบว่าดำปึ๊บ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ่โม้
อืม นี่เด้อพี่น้องต้นทุเรียนงามเนาะให้พี่น้องรับชมนำกันพี่น้องนี่
นี่มาช่องทางนี้ไล่ไล่ไปทางนี้
นี่
สวย
สวยงามพี่น้องเลย
ไล่ไปทางเงา
อืม
ก็เบิ่งทางเงา
เดี๋ยวสัมภาษณ์หัวหน้าเพิ่นก่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่ได้ทุกข์บ่ได้หยังเลยเพิ่นว่า
แล้วเราได้เรียกค่ะมีแต่
ฉีดยาก็ มื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งบ่
สิบเดือนละสองเทื่อ
มื้อนี้
ฉีด
มื้อนี้เดือนละสามเดือน
อ๋อลงยาต้นทุเรียนนี่เดือนละสองเทื่อ
เออ
เดี๋ยวนี้เขาจะเอาดอกแล้วเดือนละ
อ
จะเอาดอกแล้ว
สาม
ื
ก็เดือนละสามแล้วแต่นะ
ม
แล้วแต่เดี๋ยวเรา
อืม
แต่
เบิ่งตามสภาพมัน
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
สบายอยู่พี่น้องสบายดี
อืม
อ่าสบายดี <laughs> อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน
อื
อ่าเนาะ
พามา
ม
พี่น้องแล้วก็เอฟ
ชมสวนเอาค่ะ
ซี ทางฝั่งลาวฝั่งใต้แล้วก็ฝากช่อง
สวน
วิธีลาวเนี่ยเด้อพี่น้องเออ
ยังนะช่องยังนะ
วิธีลาว
ชื่อช่อง
วิถีลาว
วิถีลาว
ช่อง YouTube เพิ่นวิถีลาว
เออ
อืม
มาน เนาะ
ผู้ติดตามก็บ่หลายพี่น้องช่องน้อยๆแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะ
อืม บ่ค่อยได้เฮ็ดนะเพราะว่า
บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลา
อืม
ช่วงนี้มันยากนำทุเรียนนี่แหละ
ช่วงนี้จะเอาดอก
อ๋ออยู่กันอยู่กันจักคน
สอง สองคน
อยู่กันสองคนเนาะผัวเมียเนาะว่าง่ายๆครอบครัว
แม่น
ไปมาหมดแล้วแต่ก็ทุเรียนว่าของหมู่ก็งามบ่ก็งาม
งามกันงามไผงามมันเนาะอ่ะงามไผงามมัน
แต่ว่า เอองามไปงามมัน แต่บัดนี้เฮาสิ หมู่มาบัดหมู่บัดตื่นดีกว่าของเฮางามเฮาก็ว่าของ
อืม
ของหมูงาม
เฮาก็บ่ปานใดนะ
แบบว่า
เบิ่งของหมู่ก็งาม
ต่างคนต่างมั่นใจของตัวเอง
บัดหมู่ก็ว่าของเฮางามเออ
อืม
นะแต่เฮาก็อ่ะ
เฮาก็ชุดสีมือ
ชุดฝีมืออาจารย์ผู้นึงแหละเฮาก็ได้ชุดฝีมือเลย
อืม ถือว่า บ่ถึงอาจารย์แต่ก็พอไปได้เนาะ
ต่อไปได้
อืมอยู่ได้จักเดือนนี่
มึง ทำทุเรียน
ฮะ
จักเดือนจักปีล่ะ
อ่า สี่เดือน
สี่เดือนได้นี่สี่มือ
โอ้ อยู่สี่เดือน
เออเฮ็ด
ต้นทุเรียนใหญ่ปานนี้
เฮ็ดได้
ปาด
เฮ็ดได้งามซำนี้นะ
บ่เฮาอยู่
เฮ็ดได้งามตอนมานี่เป็นแบบใดทุเรียนนี่
เออ
การทูบ
การทูบเลย
คล้ายๆกับต้นลำไย
เออมันเกี่ยว
บ่
แม่นบ่
เป็นนิ้วขึ้นเลย
เออ
เป็นนิ้วในการทูบ
มันบ่มีใบ
อ๋อบ่มีใบ
เออ
มีแต่กิ่ง
เออ
เออมันจะตายเลยเออ
สีขึ้นจังซี่
เออ
อันน่ะ
อยู่ยอดมันก็ตายแห้ง
ฉีดยาบ่ถึงยอด
เออ
ปา
มันอันนั้นเด้อ
ด
เวลาฉีดยายอด
อืม
โดโดอ่ะ เราต้องเล็ง
อืม
สิมียังเหลืออยู่แถวพุ่นการทูบเดี๋ยวสิ
ถ้า
อื
พาไปเบิ่ง
ถ้ายาบ่ถึงมัน
ม
มันก็จะเป็นแบบนั้น เด้อพี่น้องฝากฝากพี่น้อง
อืม
อ่าทุกๆคนที่อยู่ทุเรียนเนาะ เวลาฉีดยาเด้อ
อืม
เล็งยอดมันแน่
อืม
เพื่อให้ทุเรียนงาม
อืม
บ่ถึงมันก็บ่งามมันก็เป็นการทูบพี่น้อง
งามต้องเอา ต้องเอายอดเนาะ
เออ ต้องเดไว้ก่อน
อืมสมพอเพิ่นว่าไปนะไปเบิ่งสวนข่อย เพิ่นอยากให้เฮานี่รีวิวเบิ่งว่าสวนเพิ่นอยู่นี่
อ่ะ ขอจบลงชำนี้ก่อนพี่น้องว่าว่ายังสิไปต่อสิไปเบิ่ง
อืม
งาน ให้พี่น้องนี่แหละ
เออ <laughs> พี่น้อง
<laughs> เด้อ เอ้ยพี่น้องมาเฮ็ดงาน
พี่น้องอยากเฮ็ดพี่น้องอยากเฮ็ดสวนเนาะ
เอออ่ะ
อืมนี่ไปพี่น้อง
ไป ลุยต่อโอ้ยตายแล้วกู
คนขี่แล้วก็เปียกมันเขา
เปียก
ไปเงียบเงียบมันเขา เบิ่งละใบเงางามไหม
งามพี่น้องต้นทุเรียน
เออแล้วไปเปรียบเทียบเบาคนอื่นสิของยายมีงามบ่หมัว
ก็งามงาม
มึงเห็นกังเว้นฮะ
งามคือกัน
เงาคนนี้แหละ
อืม โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้บาวินขอจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่าติดตามเข้ามารับชมช่องวินบ่าวลาวนำเด้อพี่น้องบาวินช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เอาคลิปลงพี่น้องเพราะว่าบาวินบ่มีเวลาที่จะเฮ็ดคลิปเนาะ มีแต่บาวินเฮ็ดงานน่ะนะพี่น้องแบบว่าบ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้เนาะอ่ะโอเคพี่น้องบาวินขออำลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะไปพบกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องสำบายดี